สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ วันนี้ในมินิคลิปวันนี้นะคะพายก็จะเอาวลีนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะที่มือใหม่ทุกคนหรือคนที่เรียนภาษาเกาหลีเนี่ยควรจะรู้ไว้นะคะ มาดูวลีแรกเลยนะคะพลาดไม่ได้เลยกับการทักทายเนาะก็คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะคะ ในภาษาเกาหลีเราจะบอกว่า안녕하세요 안녕하세요 안녕하세요สวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะคะวลีที่สองนะคะคือ잘 가요 잘 가요อันนี้นะคะ ถ้าเราแปลตรงตัวมันจะแปลว่าไปดีๆนะ ใช้เมื่อเวลาที่เราลากันนั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตอนที่พายไปเที่ยวเกาหลีมานะคะ ก็เห็นคนเกาหลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีอายุนิดนึงเนี่ยเขาก็ลากันแบบ bye bye นะคะ ก็คือ bye bye นั่นเอง แต่ทับศัพท์มานะคะก็จะเป็น bye bye เนาะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถใช้เป็น잘 가요หรือว่าเป็น bye bye ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าให้สุภาพขึ้นไปกว่านั้นเนี่ยเขาก็จะใช้เป็น안녕히 가세요ก็คือไปอย่างสวัสดิภาพไปโดยสวัสดิภาพนะแบบนี้ก็มีนะคะ ต่อไปมาดูวลีที่ 3 กันนะคะ เราใช้ในการขอบคุณก็คือ감사합니다 감사합니다 감사합니다ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับนั่นเองค่ะ ต่อไปวลีที่ 4 นะคะ실례합니다 실례합니다 실례합니다นะคะ แปลว่าขอโทษค่ะ ขอโทษครับ แต่ใช้ในการขอโทษที่เราเนี่ยไปรบกวนเขาไปเสียมารยาทนะคะ อย่างเช่นเราจะถามทางใครสักคนหนึ่งแล้วเขาอาจจะทำอะไรของเขาอยู่ แล้วเราเนี่ยจะไปรบกวนเขาแล้วขอโทษก่อนนะคะ เป็น실례합니다แล้วเราก็ค่อยพูดนะคะ สิ่งที่เราจะรบกวน สิ่งที่เราจะถามเขาไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะวลีที่ 5 นะคะอันนี้จะเป็นการขอโทษเวลาที่เราทำผิดต่อเขานะคะทำอะไรผิดต่อเขาเนาะจะพูดว่า죄송합니다 죄송합니다ขอโทษค่ะ ขอโทษครับนั่นเองนะคะ วลีที่ 6 นะคะ อันนี้สำคัญมาก เป็นวลีที่เราใช้ในการเรียกคนที่เราไม่รู้จักนะคะ ก็คือ저기요 저기요 저기요นั่นเองนะคะ แปลว่าคุณคะคุณครับนั่นเองค่ะ ใช้เวลาเรียกคนที่เราไม่รู้จักเนาะ ถ้าเราแปลตรงตัวนะคะ저기มันจะแปลว่าที่นู่น 요ก็คือเหมือนการลงท้ายแบบค่ะครับนั่นเองนะคะ คือสมมติในกรณีที่เราไม่รู้จักเขาแล้วเขาอาจจะทำของหล่นอะไรแบบนี้เราจะเรียกเขาเนี่ยเราก็เรียกเป็น저기요แล้วเขาจะหันมาเนาะเราก็จะบอกค่อยบอกอะไรไปก็ได้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้โอเค มาดูวลีต่อไปนะคะ วลีต่อไปนี้เวลาที่เราไปร้านอาหารเกาหลีเนี่ยพายเห็นเยอะมากเลยว่าเราต้องใช้วลีนี้นะคะ ก็คือ주문할게요 주문할게요ก็แปลว่าจะสั่งจะออเดอร์ค่ะ จะออเดอร์ครับนั่นเองนะคะ วลีต่อไปนะคะก็คือตอนที่พายไปคุยกับคนเกาหลีเนาะเขาจะถามว่ามาจากที่ไหนเราต้องตอบวันนี้ได้นะคะ คือ태국에서 왔어요 태국에서 왔어요 태국นะคะไทยประเทศไทย에서 왔어요คือมาจาก태국에서 왔어요 ต่อไปนะคะวลีที่ 9 แล้วเนาะก็คือ 저 몰라요 저 몰라요 ก็คือฉันไม่รู้ค่ะแบบนี้นะคะ 저 몰라요 ฉันไม่รู้ค่ะวลีต่อไปนะคะ สมมติว่าเรากินที่ร้านอาหารแล้วเราจะขออันนี้แล้วเราไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเราใช้ประโยคนี้ได้นะคะคือ 이거 더 주세요 이거 더 주세요 이거 นะคะแปลว่าสิ่งนี้ 더 ก็คือกว่าขึ้นอะไรประมาณนี้ 주세요 ก็คือขอนะคะก็คือขออันนี้อีก 이거 주세요 อ่ะ 이거 더 주세요 ก็คือขออันเนี้ยอีกนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเราจะบอกว่าไม่เป็นไรในภาษาเกาหลีนะคะ เราจะพูดว่า 괜찮아요 괜찮아요 ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรครับนะคะ ต่อไปถ้าเราจะปฏิเสธเนาะเราก็ปฏิเสธได้เลยว่า 아니에요 아니에요 ไม่ค่ะ ไม่ครับนั่นเองนะคะอ่ะดูอันต่อไปนะเหลืออีก6อันนะคะ สมมติเราจะถามเขาเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคืออะไร เราจะถามเขาเพราะเราอยากรู้นะคะ เราพูดว่า 이거 뭐예요 이거 뭐예요 이거 สิ่งนี้นะคะ 뭐예요 นะคะ แปลว่าคืออะไร 이거 뭐예요 อันนี้คืออะไรเหรอคะ ประโยคต่อไปวลีต่อไปนะคะ คือ 이거요 이거요 อย่างเช่นเวลาที่เราไปสั่งอาหารเนอะเราก็จะบอกว่าอ๋อ 이거요 อย่างนี้ก็ได้นะคะแบบพูดแบบง่ายๆเลยก็คืออันนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะต่อไปเราอาจจะบอกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนต่างชาตินะ อาจจะทำอะไรหลายอย่างแบบที่คนเกาหลีไม่ได้อย่างเช่นแบบการ์ดเกิดเวลาที่เราต้องจ่ายเงินแล้วรูดบัตรแล้วอาจจะมีบัตรเหมือนคนเกาหลีเขาพูดเหตุผลได้ว่าเราเนี่ยเป็นคนต่างชาติเนาะเราบอกว่าเราเป็นคนต่างชาติใช้วลีนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ외국인이에요 외국인이에요 แบบง่ายๆเลยนะคะ 외국인 เนี่ยแปลว่าชาวต่างชาติ 이에요 เนี่ยแปลว่าเป็นแปลว่าคือ 외국인이에요 ก็คือเป็นคนต่างชาติค่ะ แบบนี้ได้เลยนะคะ แบบง่ายๆเนาะต่อไปเราจะขอความช่วยเหลือนะคะนี่สำคัญมากพูดประโยคนี้นะคะ 도와주세요 도와주세요 도와 ตัวนี้มาจาก돕다นะคะ ที่แปลว่าช่วยเหลือ 주세요 เนี่ย 주세요 ก็คือเป็นการขอให้เขาช่วย 도와주세요 ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยครับนะคะ ประโยคต่อไปนะคะที่สำคัญนิดนึงอย่างที่พายบอกเลยว่า ที่เกาหลีเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้เวลาที่เขาจะจ่ายเงินเนี่ยเขาจะใช้การ์ดเนาะใช้บัตรรูดนะคะ หรือแม้แต่เวลาที่เราไปสั่งอาหาร มันจะมีเครื่องสั่งอาหารแล้วก็จ่ายเงินด้วยการ์ดได้เลย แต่เราเป็น외국인นะคะ เราเป็นชาวต่างชาติไม่มีเนี่ยเราก็จะบอกว่าเราไม่มีการ์ดเราก็จะพูดว่า카드 없어요 카드 없어요 카드 ก็คือการ์ดนั่นเองนะคะ 없어요 ไม่มี 카드 없어요 ไม่มีการ์ดค่ะ ไม่มีการ์ดค่ะก็คือไม่มีบัตรนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เวลาเราไปซื้อของต้องถามราคาเนาะ 얼마예요 얼마예요 얼마 นะคะ เท่าไหร่ 예요 ก็คือเนาะ ถ้าเราแปลตรงตัวเนี่ยจะแปลว่าคือเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นการถามราคานั่นเองนะคะ 얼마예요 ก็คือราคาเท่าไหร่นั่นเอง ตรงนี้พายขอเพิ่มคำให้อีกนิดนึงนะคะ คืออย่างที่พายบอกเลยว่าที่เกาหลีส่วนมากเขาจะใช้การ์ดใช่ไหมคะ ก็คือเขาจะเรียกว่า카드ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราเป็น외국인เนี่ยไม่ได้มีการ์ดแบบคนเกาหลีนะคะ เราก็จะบอกว่าเงินสดเนาะ ฉะนั้นเงินสดในภาษาเกาหลีนะคะ ก็คือ현금 현금 แปลว่าเงินสดนั่นเองนี่ควรรู้ไว้นะคะโอเคค่ะทางก็ในมินิคลิปวันนี้ที่อาจจะไม่ได้มินิคลิปมากนะคะแต่ว่าได้ความรู้แน่นอนนะคะก็จะสอนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เราเจอกันในมินิคลิปครั้งหน้าเนาะตรงนี้ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีนะคะหรือว่าสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีเนี่ยก็สามารถติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ